เมื่อถึงวาระการกำหนดการประชุม เรียนท่านประธาน ท่านสมาชิกวุฒิสภา และผู้แทนราษฎรที่เคารพ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านสภาเศรษฐวุฒิ นนทรักษ์ ได้กล่าวเปิดประชุมค่ะ
เรียนสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติทุกท่าน บัดนี้ได้ถึงวาระการประชุมแล้ว ขออภิปรายเกี่ยวกับระเบียบวาระ ระเบียบวาระที่1เรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบในที่ประชุมไม่มี ระเบียบวาระที่2เรื่องรับรองการรายงานครั้งประชุมที่แล้วไม่มี ระเบียบวาระที่3การอภิปรายเกี่ยวกับแก้วน้ำส่วนตัวดีกว่าแก้วน้ำพลาสติก ระเบียบวาระที่4เรื่องพิจารณาจากฝ่ายต่างๆ มีสมาชิกท่านใดจะอภิปรายเกี่ยวกับการใช้แก้วน้ำส่วนตัวดีกว่าแก้วน้ำพลาสติกเชิญค่ะ เชิญเด็กหญิงกวินธิดาค่ะ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงกวินธิดาขุนสิริ ประธานสมาชิกวุฒิสภา ข้อดีของการพกแก้วน้ำประจำตัว 1. มั่นใจในความสะอาด เพราะเป็นแก้วที่เราใช้ด้วยตนเอง จึงรู้ว่าแก้วน้ำสะอาดมากน้อยแค่ไหน 2. คุ้มค่ากว่า การซื้อแก้วน้ำที่เป็นแก้วน้ำเก็บความเย็น สามารถใช้ใส่เครื่องดื่มได้หลายอย่าง 3. ไม่เสี่ยงขาดน้ำ ข้อดีที่เรามีแก้วเยติที่เก็บความเย็น มีเครื่องดื่มติดตัวตลอด ก็จะทำให้ไม่เสี่ยงเกิดอาการร่างกายขาดน้ำ 4. ไม่เสี่ยงติดโรคในภาวะโรคระบาดในปัจจุบัน ขอข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เพราะเสี่ยงที่จะมีติดต่อโรคมาด้วยเสมอ 5. ลดโลกร้อน เนื่องจากแก้วที่เราใช้เป็นแก้วเก็บความเย็น สามารถใช้งานได้ยาวนาน ไม่ได้เป็นแก้วที่ใช้แล้วทิ้ง ดังนั้นเมื่อเราใช้แก้วนี้ทุกวันก็จะช่วยลดขยะและมลพิษในโลกได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญเด็กหญิงธัญสินีศรีสอนประธานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงธัญชนี ศรีสอน สมาชิกผู้แทนราษฎร ข้อเสียของแก้วน้ำพกพาส่วนตัวคือ มีน้ำหนักค่อนข้างมาก และไม่สามารถรู้ได้ว่าจะสะอาดหรือไม่ อีกทั้งไม่สะดวกต่อการพกพา ทำให้ไปไหนมาไหนไม่สะดวก แตกต่างจากแก้วน้ำพลาสติก ใช้เสร็จแล้วสามารถทิ้งได้เลย และยังสามารถนำกลับมารีไซเคิลได้อีกด้วย
เชิญเด็กหญิงเขมจิราเต็มคงแก้ว สมาชิกวุฒิสภาค่ะ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงเขมจิราเต็มคงแก้ว สมาชิกวุฒิสภา แก้วน้ำพลาสติกไม่สามารถทราบได้ว่าสะอาดหรือไม่ เพราะแก้วพลาสติกไม่ค่อยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และไม่สามารถย่อยเองได้ตามธรรมชาติ อาจจะต้องใช้เวลายาวนาน อาจจะเป็นร้อยปีพันปี ก็เป็นไปได้เช่นกัน แถมทำให้เกิดปัญหาขยะตามมาได้ เกิดปัญหาเป็นวงกว้าง อีกทั้งยังส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ทำให้เกิดความสูญเสียธรรมชาติที่ดี โดยเฉพาะตามท้องทะเลต่างๆ ขอบคุณค่ะ
เชิญเด็กหญิงวิชุดา ปวนา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงวิชุดา ปวนา สมาชิกผู้แทนราษฎรฝ่ายค้าน การเลือกใช้แก้วพลาสติก เวลาที่เราเลือกใช้แก้วพลาสติกนั้น อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่า แก้วพลาสติกถือเป็นภาชนะชนิดหนึ่งที่ให้ความสะดวกสบายแก่ผู้ใช้ และไม่ต้องยุ่งยากในการเลือกหาแก้วน้ำ หากเป็นงานสังสรรค์ที่มีเด็กมากๆ เราก็ไม่ต้องกังวลว่าเด็กจะทำแก้วแตกอีกด้วย
เชิญเด็กหญิงกนกพรพูดเพราะ สมาชิกวุฒิสภาค่ะ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงกนกพรพูดเพราะ สมาชิกวุฒิสภา แก้วน้ำพกพาส่วนตัวนั้นมีความปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆ เพราะเราเป็นคนทำความสะอาด จึงสามารถมั่นใจได้ว่ามีความสะอาดและปลอดภัย ยิ่งในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด-19 จึงควรใช้ของส่วนตัวจึงจะเหมาะสมต่อการใช้ชีวิตประจำวัน
เชิญเด็กหญิงชัญนุช โมกขรัตน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านค่ะ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงชัญญานุช โมครัตน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้าน แก้วพลาสติกก็เป็นอีกหนึ่งบรรจุภัณฑ์ที่ดี และตอบโจทย์ต่อความต้องการได้เป็นอย่างมาก ทำให้การจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์ต่างๆของเรานั้นก็สามารถทำออกมาได้เป็นอย่างดี และตอบโจทย์ความต้องการต่างๆได้อีกด้วย และที่สำคัญในการเลือกใช้แก้วพลาสติกนั้น ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายและราคาไม่แพงอีกด้วย ขอบคุณค่ะ
เมื่อท่านสมาชิกได้ทราบรายละเอียดแล้ว มีท่านใดจะอภิปรายต่อไหมคะ ถ้าไม่มีผู้อภิปราย จะขอมติที่ประชุมโดยการยกมือค่ะ มติที่ประชุมเห็นชอบโปรดยกมือขึ้นค่ะ ไม่เห็นชอบโปรดยกมือขึ้นค่ะ งดออกเสียงโปรดยกมือขึ้นค่ะ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ขณะนี้มีสมาชิกที่ร่วมการประชุมทั้งหมด 14 คน เห็นชอบ 8 คน ไม่เห็นชอบ 5 คน และงดออกเสียง 1 คนค่ะ
ขอให้เลขานุการสภาส่งคะแนนมติเสียงด้วยค่ะ ต่อไปจะเป็นระเบียบวาระที่ 4 เรื่องพิจารณาจากฝ่ายต่างๆ มีท่านใดจะอภิปรายต่อไหมคะ เชิญเด็กหญิงกวินธิดาขุนศิริ ประธานสมาชิกวุฒิสภาค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงกวินธิดา ขุนศิริ ประธานสมาชิกวุฒิสภา ดิฉันขอเสนอมาตรการในการทิ้งขยะ เพื่อง่ายต่อการคัดแยกขยะ และช่วยฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมให้สวยงาม ปราศจากขยะ โดยการทิ้งขยะให้ลงถัง ขอบคุณค่ะ
เชิญเด็กหญิงธัญสินี ศรีสอน ประธานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงธัญสินี ศรีสอน สมาชิกผู้แทนราษฎร ดิฉันขอเสนอการแก้ปัญหา เนื่องจากขยะในโรงเรียนมีปริมาณมาก และถังขยะไม่เพียงพอ จึงจะขอเสนอให้มีการจัดซื้อถังขยะให้กับนักเรียน ขอบคุณค่ะ
เรียนท่านประธานที่เคารพและสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ผมทิพากร วงศ์กระโซ่ กรรมการสภานักเรียน ตามมติคณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนพรเจริญวิทยา จากปัญหาที่สมาชิกเสนอมีถังขยะไม่เพียงพอ จึงจะขอเสนอ และสนับสนุนถังขยะให้เพียงพอต่อความต้องการของนักเรียน ทางสภานักเรียนจะนำไปเสนอต่อผู้บริหาร และจะมาแจ้งให้ผู้ประชุมได้ทราบในครั้งต่อไปขอบคุณครับ
ระเบียบวาระที่ 5 เรื่องอื่นๆ มีสมาชิกท่านใดจะอภิปรายต่อไหมคะ ถ้าไม่มีผู้ใดอภิปราย จะขอปิดการประชุม และขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ ขอปิดการประชุม ณ บัดนี้ ขอบคุณค่ะ